กระแบะกระแบะ ตอนเดียวเอ้ยกระบะตอนเดียวกับ Mitsubishi Titan คันนี้นะครับรถปี 2011 นะฮะบอกเลยราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับเมื่อกี้ก็มุกนะมุกโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับคลิปไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นคลิปนะครับรถไฮไลท์หลักหมื่นอีกแล้วนะครับกระบะนะครับคลิปนี้ผมจะเน้นกระบะแล้วก็แอบเห็นนะฮะมี Civic Dimension และนะครับ Honda Accord ตัวเก่าๆมาแถมให้อีก2คันนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับรถปี 2003 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่ที่ 80,000 บาทครับผม และสำหรับคันต่อมานะครับเป็นเจ้า Mazda นะครับ BT 50 นะครับรถปี 2006 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าร้านคันนี้นะครับอยู่ที่ 70,000 บาทครับ ครับและสำหรับรถที่ใครหลายๆคนถามหานะครับกับเจ้ามังกรคันนี้นะครับเป็น Isuzu Dragon นะครับรถปี 2002 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่ที่ 78,000 บาทเท่านั้นครับ ครับและสำหรับคันต่อมานะครับเป็นเจ้า Tiger นะฮะ Toyota Tiger นะครับคันนี้เป็นตัว D4D นะฮะรถปี 2003 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่ที่ 80,000 บาทครับ ครับและสำหรับคันต่อมานะครับเป็นเจ้า Mitsubishi Titan นะครับรถปี 2011 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 97,000 บาทครับ ครับและลำดับต่อมานะครับเป็นเจ้า Mitsubishi Strada นะครับคันนี้นะครับรถปี 2005 นะราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 41,000 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในมุมแคบก็ถ่ายได้เพื่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับปี 2005 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 64,000 บาทครับ สาธุสาธุสาธุ พอดีไหว้หลวงปู่ทวดหน้ารถนะครับคันนี้อยู่มาหลายรอบแล้วนะครับกับเจ้า Honda Accord ปี 2000 นะฮะใครที่กำลังหาเอาไปใช้งานหรือเอาไป customize เอาไปบิ้วหน่อยรับรองสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่ที่ 34,000 บาทเองนะครับ แมปจะเอสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Tiger นะครับเป็นตัว D4D นะฮะรถปี 2004 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่ที่ 88,000 บาทครับ กระบะตอนเดียวกระบะตอนเดียวกับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับรถปี 2011 นะฮะบอกเลยราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 53,000 บาทครับคันนี้นะฮะ ครับมาแล้วนะครับสำหรับคำเรียกร้องที่ถามว่า Dimension มีมาไหมนะครับกับคันนี้นะครับเป็น Civic Dimension นะครับรถปี 2003 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่ที่ 45,000 บาทครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถไฮไลท์ที่ผมคัดมานะครับรอบประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นี่หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหารถมือ2นะครับไปใช้งานหรือจะเอาไปทำกำไรก็ตามนะครับที่บริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับเรามีรถมากมายให้ท่านได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านสภาพสวยไม่สวยปานกลางเรามีทุกสภาพนะครับเดือนหนึ่งนะครับเรามีรถเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับกว่า 3,000 คันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเรามีประมูลรถยนต์นะครับทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบงค์และทีมงานนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ